จากกรณีเหตุการณ์ปะทะกันนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนบันเทิงเนี่ยออกมาให้กำลังใจพี่ทหารนะครับและประชาชนอีกมากมายรวมถึงอุ้มทวีพรนะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์2023 ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับผ่านทาง Facebook ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะครับที่ช่วยมาเป็นกระบอกเสียงในครั้งนี้โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ว่าคืองงมากพอคนไทยที่ออกมาคอเอาเนี่ยแล้วก็โดนทัวร์ลงเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเธอรักประเทศไทยเธอก็ถูกแล้วแล้วฉันก็รักประเทศของฉันมันผิดอะไรสูญเสียไปกันเท่าไหร่แล้วใครจะไปทนคนที่เสียชีวิตไปเขาก็คือคนรักของใครสักคนนึงเป็นลูกที่รักของพ่อแม่ในครอบครัวของเขาเหมือนกันและไม่ควรมีใครที่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงในบ้านของตัวเองและพื้นที่ในบ้านของเขาและนี่ก็เป็นเสียงคอเอาท์ของสาวสวยอุ้มทวีพรนะครับที่ช่วงหลังๆเนี่ยก็เงียบหายไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้กลับมาแล้วนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับที่ยังมีความขัดแย้งนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเหล่าดาราตอนนี้ก็ออกมา support แนวหน้ากันอย่างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการคอเอาท์ไม่ว่าจะเป็นการหาของเครื่องใช้ที่จำเป็นกับพี่ๆทหารอะไรอย่างเงี้ยครับทางแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้เหล่าดาราคนดังที่ออกมาช่วย support พี่ๆทหารด้วยนะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกับแม่ปุ้ย TPN นะครับล่าสุดเนี่ยได้มาพูดเปิดใจนิสัยแท้จริงของลูกสาวโอปอนะครับว่าเป็นคนจิตใจดีใจเย็นราวกับแม่ชีนะครับแม้เวลาโดนวิจารณ์แรงๆเนี่ยโอปอก็บอกแม่ว่าไม่ต้องไปตอบโต้เขานะเขาเจ็บปวดแต่เราอะไม่เจ็บปวดด้านแม่ปุ้ยเนี่ยก็ได้เล่าถึงความจริงใจของโอปอนะครับในการทำโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งก็มีแฟนคลับบางรายเนี่ยที่ป่วยนะครับส่งจดหมายมาบอกว่าได้รับความรักและความจริงใจจากน้องโอปอจนตอนนี้เนี่ยมีแรงสู้แล้วแม้จะต้องจากไปก็ตามโดยเฉพาะตอนที่โอปอเนี่ยไปร่วมประกวด Miss World ที่เม็กซิโกนะก็ได้รับข้อความจากแฟนคลับเนี่ยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมว่าเธอทำให้ฉันมีความหวังไม่หมดใจที่จะสู้ต่อไปซึ่งตรงนี้นะครับที่ทำให้แม่ปุ้ยเนี่ยรู้สึกมั่นใจว่าโอปอเนี่ยต้องไปลุ้นมงเวิลด์จริงๆและในเรื่องนี้นะครับแอดก็เป็นคนหนึ่งนะที่เชียร์โอปอมาโดยตลอดแต่มีช่วงหนึ่งอ่ะน้องหนูไปยกอุ้งอิงเนี่ยให้เป็นแบบอย่างโอ้โหช่วงนั้นแอดได้ดูข่าวนะแอดอึ้งเลยใจแอดเนี่ยตกไปอยู่ที่กระตุ่มเลยจ้าและเป็นไงล่ะตอนนี้อุ้งอิงอุ้งอิงงุงงิงงุงงิงอ่ะโอ้ยตายแล้วแต่ยังไงเนี่ยแอดก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องโอปอนะครับในการทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ของกองใหญ่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ปุ้ยด้วยในการจัดการประกวดอีกหลายๆเวทีที่แม่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนจัดแม่ปุ้ยจัดดีจัดเลิศยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ครับ